สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้มารับชมวิธีการลง ขดลวดของพัดลมตั้งโต๊ะกันนะครับ มาเริ่มต้นดูแผนผังการลงลวดก่อนเลยนะครับ สำหรับชุดแรกจะเป็นขดรันนะครับวางขดลวด หนึ่ง สี่ ห้า แปด เก้า สิบสอง แล้วก็ สิบสาม สิบหก นะครับตามร่องสล็อตเลยนะครับเริ่มต้นที่ขดรันนะครับต้นรันไปเข้า ต้นโปนที่หนึ่งนะครับ ปลายโปนที่หนึ่งนะครับไปเข้า ปลายโปนที่สองนะครับตามร่องเลยนะครับ ต้นโปนที่สองไปเข้า ต้นโปนที่สามนะครับ ออกจากปลายโปนที่สามไปเข้าปลาย โปนที่สี่นะครับออกจากต้นโปนที่สี่ร่องที่สิบสามนะครับตรงนี้จะเป็นต้นรัน จำภาพแผนผังตรงนี้ให้ดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงลวดนะครับสำหรับการโลลวด ก็จะโลทั้งหมดสี่ขดติดกันลักษณะนี้นะครับ เมื่อลงเสร็จแล้วนะครับจะได้แบบนี้นะครับ โปนที่หนึ่งนะครับร่องหนึ่ง สี่โปนที่สองร่องห้า แปดแล้วก็โปนที่สามร่องเก้า สิบสองนะครับโปนที่สี่ร่องสิบสามกับ สิบหกนะครับ มาเริ่มดูวิธีการลงลวดแบบช้าๆไปทีละชุดกันเลยนะครับ เริ่มจากร่องที่หนึ่งนะครับ ต้องจัดสายนะครับจัดสายต้นสายปลายสายของโปนที่หนึ่งให้ดีนะครับ การตัดกระดาษรองร่องสล็อตเชื่อว่าหลายคน น่าจะทำได้นะครับในการพับกระดาษเป็นกระดาษไมล่านะครับเป็นพลาสติก อย่างหนานะครับ การกันไฟทนความร้อนนะครับอ่าร่องที่หนึ่งลงไปเรียบร้อยนะครับร่องที่หนึ่ง ถ้าใครไม่ชำนาญขอแนะนำให้ใช้กระดาษ ไมล่าบางๆนะครับจะมีแบบใสรองร่องก่อนนะครับสำหรับมือใหม่แต่ถ้าใครชำนาญแล้วก็บีบขดลวดให้บางๆนะครับ ตาม ตามรูปวิธีการลงเลยนะครับ ร่องหนึ่งกับสี่ชุดแรกลงเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีต้นต้นก็จะออกร่องที่หนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ ปลายลวดที่เห็น สี ทองแดงสีทองแดงแวบๆตรงนี้นะครับร่องที่หนึ่งแล้วก็ปลายร่องที่สี่ยังติดกับโปนที่สองอยู่นะครับตรงนี้ ปลายร่องที่สี่ โอเคชุดแรก ชุดแรกเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เตรียมลงชุดที่สองก็ต้องจัด ลวดจัดต้นจัดปลายวนให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่า เราจะต้องคลายลวดให้มันยาวนิดนึงเวลาลงก็จะได้สะดวกนะครับไม่เป็นการล้างขดลวดชุดต่อๆไปแต่เวลาจะลง ชุดถัดมานะครับชุดที่สอง สาม สี่ก็จะต้องวนขดลวดนะครับ แกะเชือกหรือลวดที่มัดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็วนขดลวดชุดที่ กำลังจะลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าใครสงสัยวิธีการลงเทคนิคต่างๆนะครับก็คอมเมนต์มานะครับ ถ้าต้องการจะทักไลน์คุยกันส่วนตัวก็ คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ ก็ดูคลิปเพลินๆนะครับดูคลิปเพลินๆแต่ถ้าใครต้องการอยากจะเรียนรู้จริงๆจังๆต้องการพันจริงจังก็ปรึกษากันได้ครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย กำลังจะลง ต่อเนื่องนะครับจากโปนที่หนึ่งร่องหนึ่งสี่ โปนที่สองก็ต้องเป็นห้ากับแปดนะครับห้ากับแปดอ่าพอม้วนขดลวดเรียบร้อยแล้วนะครับจัดเรียบร้อยแล้วอ่าก็ม้วนขดลวดแล้วก็ ใส่โปนที่สองเข้าไปนะครับ บีบลวดให้บางที่สุดนะครับ บีบลวดให้บางที่สุดระวังไป สัมผัสกับปากร่องสล็อตนะครับจะทำให้ขดลวดเป็นรอยนะครับเห็นไหมครับ ลงเรียบร้อยแล้วก็ใส่ฝาปิดนะครับ ฝาปิดก็ต้องตัดยาวเกินมาสักนิดนึงนะครับจากปากร่องสล็อตทั้งสองด้านนะครับ มาดูการลงขดลวด โปนที่สามกันต่อเนื่องเลยนะครับ จากโปนที่หนึ่งและโปนที่สองนะครับ ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โปนที่หนึ่งร่องหนึ่งสี่โปนที่สองร่องห้าแปดโปนที่สามก็ต้องเป็น เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับ เก้า สิบสองระยะเรียกว่าระยะ coil span นะครับในมอเตอร์จะเรียกระยะ coil span คือระยะห่างระหว่าง ขดลวดนะครับ ระยะห่างระหว่างขดลวดเรียกว่า coil span ที่จะลง ที่จะลงด้านขอบของขดลวดนะครับจากด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่งนะครับเรียกว่า coil span ต้องมีการจัด ลวดสักนิดหนึ่งนะครับถ้าปล่อยยาวเกินไปเดี๋ยวเราต้องไปพับ ไปพับเก็บไว้เยอะๆก็จะไม่ค่อยดีนะครับกระแสไฟก็จะไหลไม่ค่อยสะดวก ต้องจัดให้สั้นที่สุดนะครับ แล้วก็ม้วนเข้าไป ม้วนเข้าไปเรียบร้อยนะครับใส่เข้าไปในวงของ stator ทำบางๆเหมือนเดิมนะครับถ้าได้ลงสักตัวหนึ่งผมว่า ทุกคนทำได้แน่นอนนะครับ ขอมีความตั้งใจและสนใจที่ต้องการจะเรียนรู้จริงๆนะครับ โอเค ชุดที่สามนะครับ ลงร่องที่เก้ากับสิบสองเรียบร้อยนะครับใส่ฝาปิดนะครับ การขดลวดไปสัมผัสกับ ปากสามเหลี่ยมที่ร่องสล็อตนะครับ ต้องระวังให้มากๆนะครับเวลาลง เวลาลงปากร่องสังเกตดูจะค่อนข้างเล็กนะครับเราต้องบีบลวดให้เล็กกว่าร่องนะครับเพื่อที่จะได้ลงแล้วก็ขดลวดไม่ไปสัมผัส กับขอบของ stator ที่เห็นเป็นสามเหลี่ยมนี่นะครับทั้งสองด้านเลย ถ้าขดลวดหลวมๆก็ บีบให้บางๆก็สามารถลงได้นะครับ สามารถลงได้ โอเคชุดสุดท้ายนะครับโปนสุดท้าย ลง ร่องที่สิบสามนะครับสิบสามเรียบร้อยใส่ฝาปิดให้เรียบร้อยนะครับ
สำหรับการลงขดสตาร์ทนะครับพบกันในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณที่ติดตามช่องพายงานช่างมากๆครับสวัสดีครับ